เห็นผลภายในกี่วันนะคะ จริงๆแล้วถ้าเป็นแล้วก็จะรู้ได้ยังไงว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผลนะคะ จะตอบไปพร้อมกันเลยทีเดียว เนื้อเยื่อทั้งสามตัวของเราเนี่ยค่ะ ผิวหนังผมเล็บเนี่ยเป็นอะไรที่เราพอเราเราต้องตัดอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ เพราะเขาจะมีการงอกขึ้นมาใหม่ มียาวเกิดขึ้น ผิวเราไม่ได้ตัดแต่ว่าจะมีการหลุดลอกไปโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีการสร้างขึ้นมาใหม่ทดแทนอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นทั้งสามตัวนี้ค่ะจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ active ต่อการเปลี่ยนแปลงไวต่อการเปลี่ยนแปลงของเทโลเมียร์ ถ้าเทโลเมียร์ยาวขึ้นเราจะสังเกตได้ว่าสุขภาพผิวสุขภาพผม สุขภาพเล็บของเราดีขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สังเกตได้ด้วยตัวเองง่ายๆเลยว่ามันได้ผล เทโลเมียร์มันเริ่มยาวขึ้นหรือมันอาจจะสั้นช้าลงได้นะคะ ผิวหนังริ้วรอยเส้นผมเล็บแล้วความแข็งแรงของร่างกายนะคะ กล้ามเนื้อต่างๆก็จะกลับมาฟื้นฟูได้เร็วขึ้น สร้างซ่อมแซมตัวเองได้เร็วขึ้น ความพละกำลังทั้งหลายก็จะตามมา แม้แต่เรื่องของความจำความกระตือรือร้นทางด้านอารมณ์อะไรพวกนี้ก็จะกลับมาได้หมด พวกนี้มีหลักฐานยืนยันทางวิทยาศาสตร์ชัดเจนนะคะ ว่าเกี่ยวข้องกับความสั้นยาวของเทโลเมียร์ทั้งหมด แน่นอนย้อนวัยหนุ่มสาวดูได้จากความยาวเทโลเมียร์ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนมาก เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ได้ แต่เราต้องเจ็บตัวนิดนึงก็คือการเจาะเลือด ส่งตรวจวัดความยาวเทโลเมียร์นะ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยจะได้ผลดีจริงๆเนี่ยนะคะ เราจะต้องมีพฤติกรรมที่ดีในการใช้ชีวิตประจำวันควบคู่ไปกับการใช้วัฒนชีวา จึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุด แต่ถ้าสมมุติเราอดนอนกินเหล้าสูบบุหรี่อ้วนกินน้ำตาลเยอะอะไรพวกนี้มีพฤติกรรมที่ไม่ดี ใช้วัฒนชีวาแล้วประสิทธิภาพที่ได้มาจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลือสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องใช้เวลานานมากกว่าคนอื่นนะคะ จนกว่าจะฟื้นฟูร่างกายได้